เปิดโพสต์เบนซ์ เรซซิ่งหลังแพท ณปภาประกาศโสดแล้ว จากกรณีที่แพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง แพทเล่าว่าถ้ายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด อย่าเพิ่งคอมเมนต์ อย่าเอาทัวร์มาลง เพราะคุณตัด คุณฟังแล้วมาคอมเมนต์ว่าเรา อย่าทำเลย เราอยู่ในเหตุการณ์เรายังงง เกิดเรื่องอะไรวะ ทัวร์มาลงอะไร ไม่ใช่จากเราไปด่าหรือไปบูลลี่ใครด้วย แต่มาจากแค่คนเข้ามาคอมเมนต์เรา มาก่อชนวนเรา ขอเลยอยู่กันอย่างสงบ สันติ ถ้าต้องไปคุยหน้าศาล สุดท้ายก็ต้องมาขอโทษ แพทไม่เอาขอโทษ สุดท้ายก็ต้องผ่อนแพททำมาแล้ว แพทเจอมาแล้ว ฉะนั้นเบาได้เบา ถ้าไม่ชอบไม่ต้องติดตามแพทก็ไม่ว่า คนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน หนูก็เหนื่อยจะไปเจอหน้ากันหน้าบัลลังก์ตลอด ก็โสดกันไปเลย บอกที่นี่เป็นที่แรก ไม่ต้องไปตามที่ไหน ล่าสุดหากเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของเบนซ์ เรซซิ่ง พบว่าเป็นโพสต์ที่มีภาพของแพท ณปภา และเรซซิ่งลูกชาย ในขณะที่กำลังวิดีโอคอลคุยกับเบนซ์อยู่นั่นเอง พร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความว่าแม่แพทขึ้นเสียงที หงอทั้งพ่อทั้งลูก ดุยิ่งกว่าผู้คุมก็คุณณปภานี่แหละ